เป็นเรื่องน่าทึ่งที่สามารถอนุรักษ์หนึ่งในสัตว์หายากและใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดชนิดหนึ่งบนโลก มันเป็นนกแก้วชนิดเดียวบนโลกที่บินไม่ได้ มันทั้งอ่อนแอและเชื่องช้า มันคือนกแก้วคาคาโป เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้เฉพาะในประเทศนิวซีแลนด์ ประเดี๋ยวมาดูการอนุรักษ์นกที่ครั้งหนึ่งมีไม่ถึงครึ่งร้อยตัว จนถึงวันนี้พวกมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างปลอดภัย แล้วพวกเขาทำได้อย่างไร เรื่องราวนี้จะเล่าผ่านมุมมองของนักวิจัยและนักอนุรักษ์ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ในพุ่มไม้ที่หนาทึบบนยอดเขาแซงชัวรีใบหน้าสีเขียวที่สงสัยใคร่รู้โผล่ออกมาจากกระเป๋า คาคาโป นกแก้วขนปุยสีมอส ชื่อโมทูโบอูเร มันกำลังวิ่งไป แอนดรูว์ บิ๊กดี นักวิจัยด้านการอนุรักษ์ที่คุกเข่าอยู่บนพื้นใกล้ๆ กระซิบและเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ไม่นานนัก โมทูก็กระโดดออกจากกระเป๋าและหายไปในป่าใกล้ๆ มันได้กลายเป็นคาคาโปตัวแรกที่เหยียบเกาะหลักสองเกาะของนิวซีแลนด์ในรอบครึ่งศตวรรษขณะที่ดิกบีมองตามไป เขาก็สังเกตเห็นโคคาโก ซึ่งเป็นนกพื้นเมือง ตัวสีเทาเข้ม มีใบหน้าและปากสีดำสนิท มันกำลังร้องเพลงจากต้นไม้ใกล้ๆ แสงสีทองส่องผ่านเถาวัลย์และต้นไม้ที่หนาแน่น มันเป็นฉากที่อาจเคยเกิดขึ้นเมื่อพันปีก่อน ก่อนที่ชาวเมารีจะมาถึงนิวซีแลนด์เสียอีก นี่คือสิ่งที่เคยเป็น ดิกบี ผู้ซึ่งอุทิศช่วงเวลากว่าทศวรรษเพื่อการอนุรักษ์คาคาโปกล่าวคาคาโปเคยอาศัยอยู่ทั่วอาโตเตียรัว ซึ่งเป็นชื่อที่ชาวเมารีเรียกนิวซีแลนด์ในสมัยก่อน มันเป็นนกที่พบได้เฉพาะบนเกาะนิวซีแลนด์แห่งเดียวบนโลก พวกมันกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ ด้วยใบหน้าที่เหมือนตุ๊กตาและดูน่าตลก นกเหล่านี้บางครั้งก็ถูกเรียกว่านกแก้วฮูกมันเป็นนกแก้วที่บินไม่ได้และเชื่องช้า แถมยังใกล้สูญพันธุ์ คาคาโปกลุ่มสุดท้ายบางตัว ถูกพาไปยังเกาะเล็กๆสามเกาะรอบๆนิวซีแลนด์ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันอยู่รอดจากศัตรูเช่นแมว สโต๊ด รวมถึงหนู สัตว์เหล่านี้มาจากภายนอก และเป็นภัยพิบัติสำหรับสัตว์ท้องถิ่นทุกชนิดบนเกาะเล็กๆแห่งนี้ได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ ซึ่งปฏิบัติงานภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิด ความร่วมมือดังกล่าวก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ จำนวนประชากรของคาคาโปเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่า และเพื่อแก้ปัญหาความแออัดที่เกิดขึ้น นกสิบตัวถูกขนส่งทางอากาศไปยังยอดเขาแซงชัวรีและจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เรื่องราวนี้ได้เน้นย้ำถึงความสำเร็จของโครงการอนุรักษ์นกของนิวซีแลนด์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิธีการผสมผสานแนวทางการอนุรักษ์แบบตะวันตกและชนพื้นเมือง จนสามารถฟื้นฟูสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์และนำพวกมันกลับคืนสู่ดินแดนดั้งเดิมของพวกมันได้ ทัศนคติแบบตะวันตกค่านิยมแบบคนพื้นเมือง สมัยเด็กทาเน่เดวิสมักจะไปที่เกาะคอร์ฟิส ซึ่งเป็นเกาะสำคัญที่สุดในสามเกาะที่มีคากาโปกลุ่มสุดท้ายอาศัยอยู่ เกาะที่เป็นหนึ่งในดินแดนของชนเผ่าเมารี ในช่วงปิดเทอมพ่อของเดวิสซึ่งเป็นชาวประมง พาเขาและพี่น้องออกตกปลาและจับกุ้งในมหาสมุทรจากบนเรือ ขณะที่เดวิสมองไปที่ชายฝั่งที่สูงชันของเกาะ พ่อของเขาเล่าว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ที่บรรพบุรุษของพวกเราพบกับชาวยุโรปเป็นครั้งแรก พวกนายพรานแมวน้ำซึ่งมาถึงประมาณปีพศสองสามห้าสาม ซึ่งเป็นลางบอกเหตุถึงคลื่นผู้อพยพที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้ ต่อมาผู้อพยพเหล่านั้นก็ได้เข้ายึดครองเกาะจนในปีพศสองห้าสองเก้า กรมสัตว์ป่าที่ต่อมากลายเป็นกรมอนุรักษ์ได้เปลี่ยนเกาะแห่งนี้ให้เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติและห้ามสมาชิกของชนเผ่าเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมารัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ต้องเผชิญหน้ากับอีวิ ซึ่งเป็นชนเผ่ากลุ่มใหญ่ที่สุดของชนเผ่าเมารี ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการยึดครองที่ดินในยุคล่าอาณานิคม จนในปีพศสองห้าสามเก้า รัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ลงนามข้อตกลงให้อีวิมีบทบาทในการจัดการเกาะคอสฟิส ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็มีหน้าที่ในการดูแลคากาโปที่อยู่บนเกาะด้วย หลังจากได้สิทธิ์จัดการเกาะชนเผ่าก็จะตั้งกลุ่มที่มีภารกิจช่วยเหลือคากาโปเพื่อดูแลความอยู่รอดให้กับพวกมัน และเดวิดก็ได้เป็นตัวแทนของชนเผ่ามาตั้งแต่ปีพศสองห้าสี่เก้า แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าหน่วยงานจากกรมอนุรักษ์จะปองดองกับชนเผ่าพื้นเมืองได้ ความขัดแย้งมักจะเกิดจากทัศนคติที่ต่างกัน โดยในแบบตะวันตกพวกเขาต้องการผสมพันธุ์นกให้ดีขึ้น พวกเขาต้องการขยายพันธุ์ด้วยการผสมเทียม ในขณะที่ค่านิยมแบบพื้นเมืองต้องการให้พวกมันเป็นไปอย่างธรรมชาติ ชนพื้นเมืองเชื่อว่าหากไม่เป็นไปตามธรรมชาตินกอาจจะเป็นอันตรายได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเหตุผลที่ดีในการแทรกแซงการผสมพันธุ์ เพราะหากนกผสมพันธุ์ในสายเลือดมากจนเกิดเลือดชิด อาจจะส่งผลไปถึงไข่ที่อาจจะไม่สามารถฟักออกมาได้ การผสมเทียมจะช่วยให้นกมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากขึ้น วิทยาศาสตร์แบบตะวันตกจะช่วยนกเอาไว้ได้ ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่ามารีและกรมอนุรักษ์มีความลึกซึ้งมากขึ้น จนตอนนี้สมาชิกของชนเผ่ามักจะอาสาไปยังเกาะต่างๆ พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์นกเพื่อดูแลนกเหล่านี้ มันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่ง และในตอนนี้คาคาโปได้เติมเต็มเกาะจนเต็มความจุจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวใน สาม เขตอนุรักษ์แล้ว และมันก็ถึงเวลาแล้วที่จะพาพวกมันกลับเกาะหลักที่เป็นบ้านเกิดของพวกมัน อนาคตของคากาโป แม้ในตอนนี้คากาโปจะอยู่ได้อย่างไม่มีปัญหาในเกาะสามแห่ง ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ของพวกมัน แต่พวกมันก็เพิ่มประชากรมากกว่านี้ไม่ได้ และเป็นเรื่องยากที่พวกมันจะอยู่รอดบนเกาะหลักของนิวซีแลนด์ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลนิวซีแลนด์ก็กำลังดำเนินเป้าหมายอันทะเยอทะยาน เพื่อกำจัดผู้ล่าส่วนใหญ่ทั้งหนู สโตด พอสซัม ยกเว้นแมวและสุนัขออกจากประเทศภายในปี พศสองห้าเก้าสาม เพราะตราบใดที่ยังมีสัตว์นักล่าเหล่านี้อยู่ในป่า คาคาโปรวมทั้งสัตว์ท้องถิ่นอื่นๆ ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ พวกมันบินไม่ได้ ช้าและอ่อนแอ มันถูกล่าได้อย่างง่ายดาย แม้จะเคยตั้งเขตอนุรักษ์ที่เกาะใต้ โดยใช้รั้วในการสร้างเขต แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะการอนุรักษ์คาคาโปนอกจากจะต้องใช้พื้นที่ที่ปลอดภัย ยังต้องมีต้นไม้ที่ชื่อว่าริมู ซึ่งเป็นต้นสนชนิดหนึ่งที่จะผลิตเมล็ดพืชของโปรดและค่อนข้างสำคัญต่อการขยายพันธุ์ของนกคากาโป และถึงจะเอามาปลูกก็ยากที่จะเติบโตได้ดี นั่นเพราะความแตกต่างของอุณหภูมิ แต่เพราะประชากรของคากาโปถือว่าเต็มความจุของเกาะทั้งสามแล้ว นักอนุรักษ์จึงจำเป็นต้องหาบ้านใหม่ให้กับพวกมันโดยด่วน และยอดเขาแซงซูรีก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คาดหวังว่าคากาโปจะอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น แม้นกจะอ่อนแอ แถมยังมีความขัดแย้งระหว่างชนเผ่าและหน่วยงานรัฐ แต่ด้วยความจริงใจและจริงจังที่ต้องการอนุรักษ์นกแก้วบินไม่ได้ชนิดเดียวบนโลก พวกเขาสามารถปิดกั้นเกาะทั้งเกาะเพียงเพื่อย้ายคากาโปไม่กี่สิบตัวไปหลบภัย และเกาะก็มีเพียงนักวิจัยที่สามารถเข้าไปได้อีกด้วย พอมองกลับมาที่ไทย จริงๆก็มีเกาะเล็กเกาะน้อยมากมาย แต่ดูจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์อะไรสักเท่าไหร่ ไม่ปล่อยทิ้งร้างก็โดนยึด เรื่องน่ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนกแก้วกากาโป นกแก้วกากาโป เป็นนกที่อยู่ในสกุลแซกอป มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแซกอปแฮปโปรทิรัส บางทีนกชนิดนี้ก็ถูกเรียกว่านกแก้วฮูก มันเป็นนกแก้วบินไม่ได้ที่พบในนิวซีแลนด์เท่านั้น มันเป็นหนึ่งในตัวอย่างของวิวัฒนาการบนเกาะที่โดดเดี่ยว จนทำให้เกิดลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับนกแก้วชนิดใดบนโลก บรรพบุรุษร่วมของนกแก้วคากาโปและนกในสกุลเนสเซอร์ ได้แยกไปอยู่ต่างหากจากนกแก้วชนิดอื่นๆ หลังจากที่เกาะนิวซีแลนด์ได้แยกตัวออกจากทวีปกอนวานาเมื่อประมาณ แปดสิบสอง ล้านปีก่อน จากนั้นอีก สิบสอง ล้านปีต่อมาหรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน นกแก้วคากาโปจึงแยกออกจากสกุลเนสเตอร์อย่างสิ้นเชิง สำหรับเหตุที่นกแก้วคากาโปกลายเป็นอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ เนื่องจากในอดีตนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นประเทศเกาะจะไม่มีสัตว์นักล่ากินเนื้ออยู่บนพื้นดินเลย จึงทำให้นกแก้วคากาโปไม่จำเป็นต้องบิน สุดท้ายก็วิวัฒนาการเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่บินไม่ได้ แต่เมื่อมาถึงยุคนี้ในยุคที่มีสัตว์ต่างถิ่นขึ้นมาบนเกาะมากมาย จึงทำให้นกแก้วคากาโปตกอยู่ในความเสี่ยงขั้นรุนแรง ทั้งนี้คากาโปเป็นนกแก้วที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก มันมีขนาดตัวระหว่าง ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ เซนติเมตร และอาจหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัม แถมยังเป็นนกที่มีอายุยืนยาวมาก โดยนกแก้วคากาโปในธรรมชาติพบอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี และยังอาจเป็นนกแก้วชนิดเดียวในโลกที่หากินตอนกลางคืนอีกด้วย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องรอดแล้วนกแก้วบินไม่ได้ชนิดเดียวบนโลก สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย